สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมิ้นมากินข้าวกับนี่เลย แกงหอยจุ๊บแจงนะคะ จากสตูลค่ะ ได้มาจากสตูลเลยนะคะ แล้วก็แกงก็คือได้มาสองวันแล้วมิ้นเพิ่งแกงค่ะ ก็คือแบบได้มาสดๆเลยนะคะ แล้วก็ผักก็จะเป็นผักต้ม ก็คือมีใบเขาเรียกนะ ใบชะพลูค่ะ ใบชะพลูต้ม แล้วก็มีใบผักกั้นตรงต้มนะคะ มีน้ำพริกค่ะ ดูพริกไทยดำ <laughs> มันไม่เจอความร้อนค่ะ มันก็เลยดำ แล้วก็มีแตงนะคะ วันนี้กินกับช้อนนะ ข้าวร้อนมากทุกคนเพิ่งหุงข้าวเสร็จเลยค่ะ ใช้พริกแกงใต้นะคะ มิ้นชอบโอ้ มิ้นชอบแกงแบบน้ำเยอะๆนะ ก็คือถ้าเป็นแกงคั่วมันก็จะแบบใส่น้ำน้อยหน่อยเนาะ แต่ว่าก็คือชอบกินแบบนี้ค่ะ ใครชอบกินแบบไหนก็ ทำแบบนั้นได้เลย เพราะว่าง่ายมาก ทำพวกแกง แกงใต้ทำง่ายนะ อร่อยด้วย นี่ค่ะ น้ำก็เอามาคลุกข้าวค่ะ กินกับขนมจีนก็ได้นะน้ำเพราะ หอมมาก หอมพริกแกงใต้มาก มิ้นผสมพริกแกงเขียวหวานกับแกงคั่วค่ะ รวมกัน มิ้นเห็นพี่คนนึงเขาเป็นคนใต้เขาเอาแกงเขียวหวานกับแกงคั่วไปรวมกัน น่ากินมาก ก็เลยทำตามเขาค่ะ ใบชะพลู บางคนก็ใส่ลงไปในนี้นะ แต่ว่าอันนี้มิ้นทำแบบสูตรทางใต้เลยไง อร่อย เนื้อหวาน เนื้อแบบ อร่อยเลย ล้างแบบสะอาดมาก ล้างแบบหลายรอบมากค่ะ มินว่ามินไม่ได้กินน้ำพริกแน่เลย พริกแกงเผ็ดมาก หอยจุ๊บแจง เป็นหอยทะเลนะคะ ส่งตรงจากสตูล อร่อย เอาไปแกงต้องไปตัดตูดก่อนนะถึงจะดูดขึ้น ทุกคน ฟินมาก อันนี้ผักกันตรง หรือว่าผักคันทรงนะคะ แต่ละพื้นที่จะเรียกไม่เหมือนกัน แต่ไม่ใช่ผักหวานบ้านนะคะ ผักหวานบ้านจะเป็นใบมันจะหนากว่านี้หน่อยนึง แล้วก็ผักหวานบ้านมันจะมีเม็ดเนาะ จะมีลูกอะที่ห้อยๆๆลงมา อืม อร่อย ใส่พริกไทยลงไปด้วย อืม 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 พริกไทยอร่อย อ่อนๆเลย โอ้ยร้อน ควันยังขโมงโคงเคลงเลยนะ ชอบขมๆหน่อย ตอนแรก มิ้นจะแกงเปลือกแบบแถวบ้าน บ้านมิ้นอะ ส่วนใหญ่จะนิยมไปแกงหอยเปลือกไง แกงหอย แกงหอยเปลือก อร่อยเหมือนกันก็เลยซื้อใบชะพูมาแต่ว่า ทำไปทำมา ให้คะแนนไปทางใต้มากกว่า ก็เลยทำเมนูใต้นะคะ อื้อหือ ฟิน ดู พริกไทยอะเวลามันไม่เจอ มันเจอความร้อนแป๊บเดียวมันก็จะกลายเป็นแบบนี้ อื้อหือ หอยจุ๊บแจงมิ้นสั่งจาก TikTok นะคะ ใบชะพูต้มอร่อย หอม อืม ยังยังเหลือในหม้ออยู่เต็มเลย ด้วย ขอไปเบิ้ลข้าวแป๊บนึงนะคะไปตักข้าวอร่อย ไปตักข้าวมาแล้วค่ะทุกคน อร่อยมาก น้ำแกงคือแบบ โอ้ยที่สุดเอาแกงเขียวหวานกับแกงอ่าแกงคั่วค่ะ เอ้ยพริกแกงคั่วค่ะโอ้รวมกันแบบดีงามมาก ร้อน ข้าวอ่ะร้อน ผักก้อนตรงรสชาติคล้ายผักหวาน คล้ายๆผักหวานบ้าน รอบนี้ได้มาแก่ค่ะ ใบบัวบก เดี๋ยวสั่งมาอีกสองโลค่ะเอามากินเล่น เป็นคนที่จริงๆเป็นคนที่แกงหอยเนี่ย ชอบกินเล่นมากกว่านะ โอ้น้ำมูกน้ำมูกไหลหมดแล้วเผ็ด ขม แตงขม ตอนเด็กๆแตงขมใช่ไหมแม่บอกว่าแตงลูกนั้นงูเดินผ่านค่ะเอองูแบบว่าเลื้อยผ่าน ก็เลยขม น่าจะไม่ใช่ อร่อย กะจะไม่ให้มือเปื้อนนะเปื้อนจนได้ พอเบิ้ลรอบสองคือเริ่มกลืนไม่ลงละ อยากได้ขนมจีน แกงหอยจุ๊บแจงค่ะใครเคยกินบ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะคะวันนี้มิ้นขอลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มิ้นด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ